สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีผู้ติดตามผมทางช่อง YouTube ของค่ายบังอีวันนี้เรามาชมนะ เป็นงานรีวิวสำหรับที่ต่อนกคุ้มนะครับทุกคน อ่าเป็นซิงดักนกคุ้มนะครับ เป็นซิงดักนกคุ้ม นะ เดี๋ยวมาดูนะหนึ่งเซตจะมีอะไรบ้างนะครับ ผมก็ตัวแรกเลยผมแนะนำอ่าผมจะเสนอเป็นตัวนี้นะฮะเป็นตัวแรกก็จะเป็นตัวซิงนะสิบไม้นะครับผมแล้วก็ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองก็คือจะเป็นตัวเสียงนะครับทุกคนนะเสียงจะใส่เสียงนกคุ้มเข้าไปในตัว memory ตัวนี้นะครับผม นะผมจะใช้ตัว memory นะครับผมจะใช้เป็น อ่า mem ตัวเล็กนะครับ แล้วก็ตัวลำโพงนะครับ ตัวลำโพงที่สำคัญก็คือตัวลำโพงก็คือต้อง เวลาเราใช้งานเราต้องเปิดเสียงนะครับผมนะ ที่ผมแจ้งไปสามอย่างนี้ต้องใช้หมดนะครับ ใครที่ยังไม่มีจะใช้เอาไปต่อนกคุ้มต้องมีนะครับสามอย่างนี้นะครับผมนะฮะโอเคเรามาดูตัวซิงก่อนนะแรกๆอ่านี่คืองานตัวซิงนะซิงผมจะให้สิบไม้ทุกคนสำหรับหนึ่งเซตผมจะให้สิบไม้นะครับผมนะแล้วก็จะให้อ่าตัวลำโพงตัวเมมเสียงนะครับสำหรับลูกค้าคนไหนที่ยังไม่มีชุดเสียงนะครับผม นะนี่เป็นงานอ่าใกล้ๆกันนะดู รับประกันเลยนะครับตัวนี้นะรับประกัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะติดแล้วไม่หลุดนะครับผม นะระยะการใช้งานก็ไม้ไผ่นะครับผมว่ามันมันจะใช้นาน นานไหมมันมันอยู่ที่การใช้งานของเราด้วยนะครับผม ว่าไปโดนน้ำโดนอะไรไหมมันมีโอกาส หักนะครับผมมันก็มีโอกาสหักนะฮะตัวนี้นะครับเวลาการใช้งาน นะครับผมพูดถึงมัน ใช้ได้ เกือบปีอยู่นะครับผมจะใช้ดีนะครับผม โอเคก็จะมีที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้นะฮะจะมีสามอย่างเป็น ซิงลำโพงแล้วก็ตัวเมมเสียงนะสำหรับลูกค้าคนไหนที่จะซื้อแยกนะที่จะรับรับแยกก็ได้นะครับจะรับเฉพาะซิงก็ได้จะรับเฉพาะลำโพงหรือตัวเมมก็ได้นะครับผมโอเควันนี้ใครที่สนใจให้ติดต่อมาทางเบอร์ผมได้เลยนะครับผมจะมีเบอร์ติดต่อใต้คลิปนะครับผมโทรมาสั่งซื้อได้เลยนะครับผมมีเก็บเงินปลายทาง ง่ายๆนะวิธีการสั่งนะแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อของลูกค้ามาตามเบอร์ที่ผมทิ้งไว้นะโทรมาแล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อก็รับของได้เลยหน้าบ้านนะครับทุกคนโอเควันนี้ นะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับนะสวัสดีครับ